นี่เป็นแชทที่ทูตประสาทไม่ได้ปฏิเสธว่ากูไม่ได้เขียน แต่ทูตประสาทกลับแชทกลับไปในกลุ่ม หลังจากที่แชทหลุด ทูตประสาทเขียนไปด่าข้าราชการกระทรวงต่างประเทศว่า อันนี้มันคุยเฉพาะกลุ่มพวกเรานะ แต่มีคนเอาไปออกข่าว งั้นไม่คุยกันแล้วนะครับ นึกว่าพวกเราจะไว้ใจได้ จากนั้นก็ leave move ตัวเองออกจากกลุ่มไป แล้วก็ไม่คุยแล้ว ดิฉันไม่ได้บอกว่าทูตประสาทเป็นไส้ศึก และดิฉันไม่ได้บอกว่าทูตประสาทรับงานใครมา และดิฉันก็ไม่ได้บอกว่าทูตประสาททำอะไรผิด ดิฉันไม่ได้พูด และดิฉันก็ไม่ได้บอก แต่ดิฉันสงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าแพทองธารกำลังจะช่วยเขมรทำอะไร ดิฉันสงสัยตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าทูตประสาทซึ่งสนิทกับสทรพ่อของแพทองธารกำลังจะทำอะไรกับแผ่นดินกู ฉันสงสัยตั้งแต่วันนั้นใช่เช่นเดียวกันกับพวกอาจารย์ปันเทพที่เจาะลึกแล้วก็สงสัยแล้วก็ไม่สิ้นสงสัย แล้วก็ไม่เคยมีคำตอบจากทูตประสาทนี่ จนกระทั่งมีคลิปหลุด มันจึงเป็นการ confirm ว่าใครเป็นไส้ศึก จนกระทั่งมีการตุลุยบุยโจมตีประชาชนไทยโดยจรวดหัวปลีของขแมร์จึง confirm ว่าประเทศขแมร์มันย่ามใจเพราะอีไส้ศึกนั่นเอง ดิฉันไม่ได้บอกนะว่าใครเป็นไส้ศึก แต่มันมีอีไส้ศึกจริงๆ มันมีอีไส้ศึกจริงๆ